กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ มื้อนี้กะยามมื้อแลงนะครับ แมงง่วงกำลังฮ้อง แสดงว่า 6 โมงกว่าๆ แล้วเนาะครับเนาะ เป็นเวลาของไอ้ภพอีกภพหนึ่งเพิ่นสิออกมาทำมาหากิน แต่ว่ามาเบิ่งว่าผู้ใดเดินทางไปไสมาไส กะนี่คือเป็นภพของวิญญาณนะครับเด้อ โลกวิญญาณสิออกมาพร้อมกับรุกขเทวดา หรือเฮาเอิ้นกันว่ากายทิพย์ทั้งหลายเพิ่นสิออกมาเนาะครับเนาะ FC อันนี้ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือว่าบ่ได้บอกให้เชื่อเนาะครับเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ FC ครับ พ่อไสวก็มีโอกาสเดินทางมาหาปู่หมื่นท้าวครับ FC เป็นหยังก็เดินทางมาหาปู่หมื่นท้าวยามกลางค่ำกลางคืนครับเนาะ เพราะช่วงนี้ปู่เพิ่นสิพาบริวารออกมาหาทำมาหากินหรือมาตรวจตามาหยังนะครับเนาะ หลายอันหลายอย่างที่เฮาบ่ฮู้ ก็มีแต่เว้าคำคาดคะเนไปซื่อครับ แต่เรื่องจริงๆ สิเป็นจั่งใดก็ให้ FC ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ ครับ ยามคืนก็มีความเชื่อของชาวพุทธเฮานะครับเนาะ บ่ว่าชาวพุทธเฮานี่ก็สิมีกันทุกภาค ทุกภาคส่วน หรือว่าทุกที่ที่ไปอยู่ไสก็สิมีความเชื่อเช่นนี้ตลอดครับ FC ครับ เพราะว่าฮอดยามค่ำแล้วปุ๊บ ก็สิมีภพหนึ่งคือเพิ่นเอิ้นว่าบังบด ออกมาทำมาหากิน บังบดมาจากไสครับ FC บังบดก็มาจากพวกเฮานี่เองครับ FC ครับ ที่ได้ละจากโลกกายหยาบไปสู่โลกกายทิพย์ โลกวิญญาณ พอเป็นวิญญาณแล้ว วิญญาณที่บ่ดีก็ต้องอาเร่ร่อน บ่มีที่อยู่อาศัย เป็นวิญญาณที่ดีก็ได้อาศัยอยู่กับต้นไม้ หรือว่าเป็นเทวดานะครับเนาะ คือเพิ่นเอิ้นคือจั่งซั้นนะครับเนาะ เป็นวิญญาณที่มีบุญญาธิการหลายก็เป็นเทพเป็นหยังไปนะครับเนาะ คือบังบดนี่ก็เป็น คือเอิ้นว่าเป็นคล้ายๆ กับมนุษย์เฮานะครับเนาะ ทำมาหากินคล้ายๆ กันครับ FC ต้องไปทำไร่ไถนาขายของขายหยังคือกันเนาะครับเนาะ อันนั้นคือเป็นโลกวิญญาณ ก็ให้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกล่ะครับ FC ครับ มื้อนี้พ่อไสวก็เดินทางมาหาปู่หมื่นท้าวเนาะครับเนาะ สิมาขอโชคขอลาภด้วยการจุดธูปเช่นเคยครับ ปู่หมื่นท้าวนี่ตั้งแต่พ่อไสวมาแรกๆ ครับ หกงวดเจ็ดงวดเข้าตรงมาตลอดนะครับเนาะ บ่มีเข้าตรงมาตลอด แล้วก็มาขออยู่เรื่อย ขออยู่เรื่อย บ่มีหยังมาถวายเพิ่น มื้อนี้พ่อไสวก็ได้กล้วยมาครับ FC กับน้ำแดงนะครับเนาะ เป็นน้ำอันบริสุทธิ์มาถวาย พร้อมกับสิเอาเงิน 300 สตางค์ คือ 100 สตางค์แต่ละท่านนะครับเนาะ แล้วก็สามท่านสามองค์ ซื้อเอาเลขสามโตจากปู่หมื่นท้าวครับ FC ครับ สิเป็นจั่งใดกะให้ FC ติดตามไปเด้อครับเด้อ พ่อไสวกะสิไปทำพิธีก่อนเนาะครับเนาะ ก่อนสิมืดก่อนครับ FC ครับ ครับผม ธูปเทียนจุดเรียบร้อยครับเนาะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อาภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อาภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อาภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สาธุเด้อ ผู้ข้าได้นำมื้อนี้ ผู้ข้านายไสว ชัยพรหม มาจากบ้านเลขที่ 6234 หมู่ที่ 14 ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ผู้ข้ามามื้อนี้ก็ได้นำผลไม้มาสามอย่าง พร้อมกับเงิน 300 สตางค์ พร้อมกับน้ำสามขวด มาถวายให้กับปู่พร้อมกับบริวารของปู่ มื้อนี้ลูกก็ขออัญเชิญปู่ที่มา ให้มาเสวยกับอาหารหวานคาวที่ลูกนำมาถวายมื้อนี้ พร้อมกับน้ำแดงอันบริสุทธิ์เด้อปู่เด้อ ลูกขออัญเชิญมาเด้อ สาธุ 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 นิมนต์ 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 นิมนต์เด้อปู่เด้อ ธูปสามดอกผู้ข้าจุดลงใส่นี่ไว้เด้อ เด้อ ปากธูปลงก็ได้ นิมนต์มาฉันมากินเด้อ มื้อนี้ลูกได้นำมา สิ่งที่ติดไม้ติดมือมาก็มี บ่มากเล็กน้อย แต่ว่าก็ด้วยใจ มาด้วยใจ มาด้วยความบริสุทธิ์ สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปะริตวานะ เมตตัง สะเมตตา ภะทันตา อะวิกขิตตะจิตตา ปะริตตัง ภะณันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป กิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะกะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา สา สาธุ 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 ผู้ข้าขออัญเชิญ รุกขเทวดาเทพทั้งหลายมาจากทิศทั้งสี่ จงมาสถิต ณ ที่นี้ จงมาเป็นสักขีพยานให้กับผู้ข้าด้วยเถิด มื้อนี้ผู้ข้ามาขอโชคขอลาภกับปู่หมื่นท้าว ผู้ข้ามามื้อนี้ก็เพื่อขอโชคขอลาภให้กับเอฟซีทุกท่านทุกคน ผู้ที่เบิ่งคลิปของผู้ข้าอยู่ ณ ขณะนี้ ผู้ที่เพิ่นเข้ามาชมอยู่ ณ ขณะนี้ ขอโชคขอลาภวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ที่สิฮอดนี้ โดยการผู้ข้าสิจุดธูป ธูปอันนี้เป็นธูปเป็นมงคลเด้อปู่เด้อ ธูปมงคล ธูปไข่เนาะ เห็นบ่ครับเอฟซี ซึ่งไอ้ไข่นี่นะครับเนาะ ธูปนี่สิมีตัวเลขนำกันสามตัวเด้อปู่เด้อ คันเป็นสามตัวก็ขอให้เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 แต่คันสองตัวเป็นสองตัวขอให้เป็นเลขล่าง ถ้าบ่แม่นเลยอยู่ในธูปนี้อย่าให้มีเลขที่ผู้ข้ากล่าวมา บ่เป็นท้ายรางวัลที่ 1 หรือว่าบ่เป็นเลขท้ายสองตัว ก็อย่าให้มีตัวเลขให้ขาวให้ดำให้แตกให้พังลงไปเด้อปู่เด้อ ผู้ข้าสิจุดไว้นี่ ปู่นิมนต์ฉัน ฉันแล้วก็กินแล้วก็ผู้ข้าสิจุดธูปให้เขียนเด้อปู่เด้อ เขียนให้ชัดๆ เด้อปู่เด้อ เขียนชัดๆ แจ้งเด้อปู่เอ้ย ขอเอาอันอีกทีหนึ่งนะครับ เอฟซีครับ เลขเพิ่นมาจุดไว้หั่น ธูปเพิ่นมาจุดไว้หั่น มีเลขอยู่ 17 เด้อครับ เอฟซี พ่อไสวบ่ได้จุดเด้อครับเด้อ เป็นผู้เพิ่นจุดไว้ให้เนาะครับเนาะ ส่วนของเฮาสิจุดได้คือเลข 5 มาแล้วครับ เอฟซี ตัวหนึ่งนะครับเนาะ เฮาก็สิได้เลขสองตัวนำ สามตัวพร้อมครับ เอฟซี ได้เทิงล่างเทิงบน แล้วว่าเลข 5 ออกมาชัดเจนเนาะครับ เอฟซี ครับ เอา รอลุ้นตัวต่อไปครับ เอฟซี ครับ 8 เนาะครับเนาะ ตัวที่สองเป็น 8 นะครับเด้อ เอฟซี ครับ เอา 8 แล้วครับ บาดนี้นะครับเนาะ 8 ชัดเจนครับ เอฟซี ครับ เอา บาดนี้เฮากะลุ้นต่อไปคือตัวที่สาม สิได้ตัวใดเนาะครับเนาะ ปู่เอ้ย ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้อ มาพึ่งบุญบารมีปู่ บ่ได้มาลบหลู่ปู่เด้อ กับบริวารของปู่ก็ให้เข้าใจเนาะ ลูกหลานมาคอยพึ่งบุญบารมี ขอโชคขอลาภ มายามเว็นก็คนก็ผ่านไปผ่านมาหลาย ก็ต้องมาขยำคืนเล็กน้อย ปู่ค่อยสิฮู้สิเห็นนำ เอา เสียงปกเปกปกเปกครับ เอฟซี ครับ เอา บาดนี้เฮาก็มาลุ้นโตที่สามไปพร้อมๆ กัน เอฟซี ครับ คันบ่7กับ1ครับ FC ครับ บ่7กับ1เนาะครับเนาะ คิดว่าคงสิเป็น7ครับ FC ครับ ถ้า1ก็ต้องตรงๆลงไปถ้าเอียงๆตั้งเอียงๆคิดว่าเป็น7เนาะครับเนาะ FC ครับ857 857นะครับเนาะ FC คิดแล้วว่าคงใส่แน่นอนครับ FC ครับ คงใส่857แน่ๆเลยครับ FC ครับ เลขล่างเฮาได้17จากของเพิ่นนะครับเนาะ FC ครับแม่น3ตัวครับ FC บ่แม่น7โอ้ยพ่อไสวก็ได้เนาะครับเนาะ เป็น3สมบัตินี่ แม่นบ่ครับ แม่นอีหลีครับ FC 853ครับ FC ครับ853เลขล่างได้17เนาะครับเนาะ17 17 17ตัดเล่น2ตัวนะครับเด้อ FC มี53ครับ มี53มี83นะครับเนาะ แล้วก็มีตัวอะไรอีกครับ53 83กับ58ครับ FC ครับ แล้วก็ เป็นเลขล่างอีกล่างเนาะครับเนาะ17นะครับ FC ครับ พ่อไสวกะ ฝ่าสรุปผลเมื่อกี้นี้ผมเห็นชัดเลยว่า7นะครับเนาะก็ได้แค่เป็น3 3 FC ครับ853ครับ FC บน857นะครับ853เนาะครับเนาะเอาสรุปแล้วคือ นะชัดเจนครับ FC ครับ เอา เป็น8 5เอาเป็น583ครับอุ้ยพอสมัยกระไรนะครับเนาะ ซึ่งถ้า ได้เบิ่งคลิปลงไปยามมื้อแลงพ่อไสวไปเห็นในต้นไม้ก็53เหมือนกันนะครับเด้อ อยู่บริเวณใกล้ปูนี่แหละครับ FC ครับมี7 753ครับ FC ครับ คลิปแรกๆลงไปยามมื้อแลงเนาะครับเนาะเปลี่ยนอยู่ต้นไม้ เห็นต้นไม้ครับเอาชัดเจนครับ FC ครับบาดนี้ครับเนาะ ครับ FC ครับบาดนี้ก็สิได้สรุปตัวเลขให้กับ FC มื้อนี้เนาะครับเนาะ เลขธูปที่เฮาจุดมื้อนี้ครับได้583ครับ FC ครับ แล้วก็ตาเด่น2ตัวก็มี58 53 83เนาะครับเนาะส่วนเลขที่เพิ่นจุดไว้แล้วคือมี17ครับ FC ครับ17แต่พ่อไสวก็กลับให้นะครับ71พร้อมครับ FC ครับ ส่วนเลขธูปนะครับเนาะ เลขธูปกะเลข 3 จางๆ จักหน่อยเด้อครับ FC ครับ แต่ก็บ่เป็นหยัง ก็ยังเห็นชัดเจนอยู่นะครับเนาะ ให้ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยครับ ให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อ พ้อกันใหม่ครับในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีงามครับ